กลัวพี่หนูขอร้องแล้วพี่ถั่ว
คิม
ตอนส่งแคปให้ใครครับพี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาส่ง ว่างอยู่ไหมพี่ ฮัลโหล
ว่าไงน้องชาย
ขึ้นรถเลยพี่
ไปไหนวะสภาอีกแล้วเหรอ
อืม มีเหตุ
ประชุมเสร็จปุ๊บคุยธุระต่ออีกอ่ะไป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 
น่าเป็นเรื่องเรื่องล่าสุดก็คือนายวันวันพี่
ทำไมอ่ะ
มันเอ่อน้องในแก๊งไปงัดร้านใช่ไหมก็คือจังหวะอุ้มศพผิดอะพี่ไม่มีอะไรหรอกก็คืออุ้มสุดศพผิดปุ๊บก็วางเสร็จแล้วก็ขอโทษหน้างานเสร็จปุ๊บก็ไปขอโทษอีกรอบหนึ่งหลังเล่นจบนายวันวันมันพูดว่า ถ้าขอโทษแล้ว อะไรอะไรสักอย่างอะไรถ้าถ้าขอโทษแล้วหายก็คงไม่มีคนตายหรอกอะไรเงี้ยพูดอย่างเงี้ย นายวันวัน
มันพัวพันกันอีกแล้วนะ
พัวพันกันอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ดูไว้ก็มีพัวพัน ตีงานดำกับ NTR
ก็มาพอดี
อืม
พี่บังมาด้วย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อน
เข้าลง
มันมันจะได้ไม่นี่มากเดี๋ยวค่อยไปคุยกับเขาทีเดียวไอ้นี่พี่คือ
มันต้องคุยตอนนี้ไปก่อน
แม่พี่เหม่อเดี๋ยวผมจัดการให้พี่เหม่อก่อนก็ได้พี่บัง
เรื่องมันเกิดจาก
พี่ติดธุระ ว่าไง
เรื่องมันเกิดจากงานร้านใช่ไหมพี่แล้วทีเนี้ย มันมันเป็นจังหวะที่แบบมันมีศพเขากับศพเรา
ไม่คือ
ข้างกัน
มึงมึงเป็นคนอุ้มป่ะ
ใช่ใช่พี่ผมก็เลยจะบอกว่าเราเราไอทูอ่ะไอทูไปอุ้มศพเขา แล้วก็ผมก็บอกให้มันวางซึ่งผมไป recheck แล้วมันอุ้มอยู่ประมาณ สองเกือบสามวิ อ่าแล้วมันก็วางซึ่งตรงนั้นโอเคพอเล่นจบ พวกผมแบบสลบใช่ไหมฟื้นมาผมก็โอเควิ่งไปขอโทษเขาแทนเพื่อนแทนไอทูอีกรอบนึงแล้วก็พอไอทูตื่นไอทูก็วิ่งไปขอโทษเขาอีกรอบนึงแต่ว่า ในส่วนของตอนผมอ่ะเขาดันพูดว่าอะไรนะ เออถ้าขอโทษแล้วหายมันไม่มีคนตายหรอกครับนู่นนั่นนี่
ไม่มันอยู่ที่ว่าตอนมึงอุ้มเนี่ยมึงอุ้มแล้ววางเลยไหมหรือมึงอุ้มแล้วมึงวิ่งไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วค่อยวาง
ไม่ไปไกลไม่ไปไกล
มันมันอุ้มมันวิ่ง
มันอุ้มแล้วมันสไลด์ชนรถพี่ก๊อต
ใช่ใช่มันอุ้ม
แล้วตัวมันเป็นท่ายกปืนพี่
อ่าแล้วมันก็วางถูกไหม
มันเลยวางดีเลย
แต่ว่าแต่ว่าไอทูมันก็ไปขอโทษเขาแล้วแต่ว่าทีเนี้ยพอพอผมโดนพูดมาอย่างนั้นอ่ะใช่ไหมผมก็เลย สตันแป๊บนึงแล้วผมก็นั่งนึกว่าไอ้เพื่อนกูเปล่าวะ
แล้วสภาเรียกมาทำไมนี่
เสียงเสียงเสียงมันไม่คุ้นหู
พี่เซรีนบอก
เออแล้วแล้วผมก็เลยโทรไป recheck กับเขาว่าแบบคนที่พูดเนี่ยคือใครแล้วแบบ เขาแบบพูด feel ไหน ซึ่งได้ได้สรุปมาก็คือเหมือนเขาบอกเขาบอกว่าเขาพูดเล่นแต่ผมก็
ไม่แล้วมึงชนะหรือแพ้เขา
แพ้ครับแพ้แพ้
แพ้พี่แต่ที่เขาแต่ที่เขาพูดเล่นอ่ะคือมันโทรไปถามมันโทรไปอีกทีนะพี่ไม่ใช่ตอนนั้นนะ
ใช่ใช่ผมผมโร recheck เมื่อกี้ แล้วเขาบอกว่าเขาพูดเล่นซึ่ง
แต่แต่ผมว่ามันไม่ควรพูดอะพี่
ไม่แล้วมาสภาทำไมเนี่ยเขาเรียกมาสภาทำไม
สภาให้มาไอเนี่ยบอกว่าสภาให้มา
ผมก็ไม่รู้
อันนี้คือคือพี่เล่าให้พวก
เล่าแล้ว
พี่บังฟัง
เล่าแล้ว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 
เรื่องนั้น
มาขนาดนี้
ไอ้เซรีเรียกมาทำไมทำไมอ่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่หนูอ่ะให้จูเนียร์โทรหาหนูหลังจากเล่น airdrop เพราะว่า ไม่ไม่แล้วหนูให้มาสภาเพราะว่าพวกหนูจะเขียน report
โธ่ไอ้สัตว์เออเวลามึงแจ้งมึงถามเขาให้เคลียร์สิแล้วไม่เสียเวลาป่ะพี่ฟังไปพี่ไม่น่ามีอะไรพี่อันนี้
ครับพี่ เก็บเก็บเก็บก่อนครับ
ไม่มึง report กับสภาเสร็จแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ต้องไปบอกใคร แค่นั้น
ใคร
ก็ไอเซรีนพี่จะ
โอ้โห
พี่จะ report ไปถึง Trident เนี่ยคือพี่ต้องไปเองไหมหรือว่าเซรีนจัดการได้
แก๊งอะไรอ่ะ
พี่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 
เพราะว่า Trident มันได้อ๋อพี่เองใช่ไหมโอเค ได้ได้ได้
ค่ะ
เพราะว่าเก้าอี้เอ้ยไม่ใช่เพราะ Trident เป็นคนคุมร้านป่ะพี่ต้องแจ้งเหตุการณ์ไว้ก่อนเดี๋ยวมันมี
Trident ดูแลร้านครับพี่ใช่
ได้ครับได้ได้
จะงัดต่อปะเจ๊มึงไปกับกูไม่ใช่เหรอวะ
เอออันนี้ละ คันนี้มุมอร่อย
อ้าวแล้วแล้วอ้าว
นั่นแหละพี่มันมันเป็นแค่แว็บแรกที่ตกใจเฉยว่าแบบเออเหมือนเขาไม่พอใจเราหรือเปล่าแต่ว่า ตะกี้โทรไป recheck อีกทีหนึ่งเขาบอกเขาพูดเล่น
ไม่ต้องสนใจมันอะเราขอโทษก็คือขอโทษ ร้านไหนวะที่มึงไปซัดกันอะเกิดเรื่องเนี่ย
ร้านแดงครับพี่ ร้านแรกของลูปที่แล้ว
ตึกแดงใช่ไหมไม่ใช่เอสแดงใช่ไหม
ไม่เอสแดงครับเอสแดงเอสแดงเอสแดง
อ้าวไปต่อหน้ากูเลย เองแจ้งเธอเนี่ยโหครับ Trident Trident อยู่ป่ะไอ้ตันปะวะ โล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  NTR NTR ไม่ใช่ เอ็น อาร์ ที
ซิก ซิก
อันนี้ใครอะไอชีสเหรอ
พี่ซิก
ซิก
ได้
เหม่อ
ต้องรอพี่แบร์พี่แบร์น่าจะออกไปไหนก็ไม่รู้
โอเค เจอใคร ญาติดีไม่เกี่ยวเด็คนดูเราจะไปมองงั้นเดเรามองว่า Trident นะเด <coughs> ตรงนู้น NTR ป่ะ
อ๋อใช่
ใช่ใช่ไหม ใครอ่ะ โหล
ครับ
อันนี้อันนี้ NTR ป่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ เราก็ เราก็มั่ว
ขอโทษหนูนึกว่าพี่ตาล
ไอ้ตันอยู่ในเมืองปะพี่โทรโทรเอง
ไม่รู้
ไป ไม่มีใครอยู่สักคนในเฮียเอ้ย ปวดหัววะแป๊บนึง โทรแล้วกัน
มีสิทธิ์หึงเรามีสิทธิ์ที่จะพูดตรงๆกับเขาว่าแบบเอออันเนี้ยเราหึงนะเราห่วงเธอนะอะไรอย่างนี้ ใช่
พี่ว่าไงไปกับพี่ว่ามันสดไหม
วงนั้นวงนั้นเขาหึงหวงอะไรกันวะ
เออไปฟังมาแล้ว
เริ่มจากซาเวียก่อนแล้วกัน
พี่ทำไมผม
น่าจะมีลุ้น น่าจะมีลุ้นลุ้นที่สุด
สไลด์
อะไรอย่างเดียว
ไม่เอ็กหมายถึงอะไรวะหมายถึง cancel อะไรไม่ได้
อะ cancel ยี่หมด
ก็สไลด์ไงมึงต้องถ้าเกิดตายแล้ว X ไม่ได้อะตอมอเลย ลองตายไหมล่ะ
ลองแล้ว X ไม่ได้
เออถ้างั้นต้องตอมอ
มันไม่ได้ทำอะไรแล้วมั้งไม่ต้องตามมา
ไอแบร์กิวเมื่อกี้ใช่ปะที่เขาบอกอะว่าไอแบร์อยู่แบร์ไหนวะแบร์แบร์กิวปะวะหรือแบร์ไหนเนี่ย ความเป็นไปได้ที่ ฮัลโหลเกล
ครับพี่
ทำอะไร
ครับพี่
ทำอะไรอยู่
พี่
ทำทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรครับพี่
มีใครอยู่บ้างอ่ะ
ตอนนี้เหรอมีผมกายพี่บ๊อบพี่ที่เห็น
ทำอะไรกันอยู่วะ
ไม่ได้ทำอะไรครับพี่
พี่ไปหาที่บ้าน
ยืนคุยกันอยู่ได้ครับพี่
เออถามที่บ้าน ไอ อันนี้มันไอ้กีไปไหนวะ
ความสุขแค่นั้นอะ ทีมชินก็แบบ
ขึ้นมาดิ ขึ้นมา
ไปด้วยเดี๋ยวพี่ก๊อตงูมันอร่อย
ขึ้นมา
แป๊บนึงนะจุหลาน
ฮัลโหลครับ
ครับของซาเวียครับ
สวัสดีครับพี่ Trident ผมผม
ว่าว่าไงครับ
ผมมีเรื่องมาแจ้งครับผมสกอตเซนเซนะครับ
คุณสกอต
จะแจ้งแจ้งไว้เฉยๆครับพอดีน้องไปงัดร้านกันแล้วเจอเหตุการณ์อ่าเหตุการณ์หนึ่งเดี๋ยวผมให้น้องโทรไปเล่าได้ไหมครับจะได้เป็นเจ้าตัวได้ครับ โทรไปเล่าดิเบอร์ตองหก เสียงน่าจะเป็นคนคนชื่อท็อปนะ
เบอร์ตองหกใช่ไหมพี่
ใช่โทรไปเล่าเออเราต้องการเล่าอย่างเดียวไม่ต้องการจะเอา เอ่อเรื่องหรือบทลงโทษอะไรบอกเขาไปอย่างนี้เราอยากเล่าไว้ทิ้งไว้เฉยๆเพราะว่าเราจะได้ save ของเราด้วยประมาณนี้ อันนี้คือที่พี่จะสื่อเล่าให้เขาฟัง
ให้ผมโทรไปเลยใช่ไหมครับ
เออ
ฮัลโหลครับ อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ใครพูดนะครับตัวทีครับ
ถามเขาเขาถามเขาก็ได้ว่าพี่ทำงานอยู่ไหมให้ผมไม่หาไหมอะไรเงี้ย
อันนี้อันนี้พี่ทำงานอยู่หรือเปล่าครับให้ผมไปหาไหม
หรือว่าจะให้เล่าทาง
มีติดต่อเรื่องงานร้านครับ ได้ครับ ได้ได้ครับ
เฮ้ยดูไว้มึงไป
ครับพี่สวัสดีครับพี่
เขา เขาบอกให้ไปหามึงนั่งรถไปคนหนึ่งไอ้บ๊อบมีใครอยู่บ้างในบ้านอ่ะ
ในบ้านมีมีสามโตผมกายกิว
ตอนนี้มีสามครับพี่
โหเฮียเอ้ย มีแต่วัยรุ่นคือขนองอ่ะมึงมาฟังก่อนก็ได้คืออันนี้เป็นเรื่องของ Trident ก็คือฝากด้วย get ไหม มันมีเหตุหนึ่งก็คือน้องมันไปงัดร้านกันแล้วทีนี้น้องมันไปอุ้มศพผิดก็คือจะหยิบหยิบศพเพื่อนแหละ get ปะ
ครับ
อ่าคือวิ่งเอ่อมันวิ่งวิ่งหยิบศพผิดแล้วก็มันก็วางแล้วก็ขอโทษเขาไปเขานี่คือเก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง พอขอโทษพอขอโทษไปแล้วหน้างานหนึ่งรอบใช่ไหมพอน้องมาเล่นจบน้องมันแพ้นะลุกขึ้นมามันก็ไปขอโทษอีกรอบนึงแล้วนายวันวันเขาก็พูดว่าถ้าขอโทษแล้วหายก็คงไม่มีคนตายหรอกนี่คือคำพูดของนายวันวันแต่พี่ไม่ได้จะเอาเรื่อง อะไรแต่มาแจ้งไว้ก่อนเผื่อเขาเอาตรงนี้มาหาเรื่องพวกพี่เก็ตไหม
เข้าใจครับพี่
เพราะมันเป็นเรื่องของงัดร้านแล้วพวกมึงเป็นคนดูแลอันนี้คือ อยากเจตนาพี่คือให้พวกมึงรับเรื่องไว้เฉยเพราะพี่แจ้งหมดเลย Trident ซาเวอาซาเวียนทีอาร์ดูไว้แล้วก็แจ้งสภาไว้แล้วแต่ไม่ได้จะเอาเรื่องหรือมีบทลงโทษอะไรแต่พี่มาเล่าก่อน เพราะว่ามันไม่ได้มีเหตุต่อเนื่องจากตรงนี้ณตอนนี้ยังไม่มี get ไหม
โอเค
get ครับ get ครับ
อ่าก็คือน้องขอโทษไปแล้ว
น่าจะหัวร้อนพี่อาการนี้
อืมอืม
โอเค
โอเคประมาณนี้นะคือพวกมึงรับเรื่องนะ
รับทราบรับทราบครับ
โอเคโอเคครับอันนี้พี่หาซาเวียก่อน
อาการหัวร้อน
อาการนี้หัวร้อนชัวร์ไอ้ที่ไอ้ไอ้ที่บอกว่า
แต่ไม่ได้มีเหตุการณ์ต่อเนื่องอะไรหลังจากที่เกิดจากที่ร้านนะอันนี้
ครับพี่
เออยังไม่มียังไม่มี
หัวร้อนพี่อาการนี้
เออ
จีนี้จีซาเวียอยู่ไหนวะนะ ไปทำอะไรตรงนั้นวะ
ไม่ต้องบอกเพื่อนที่มันงัดร้านชุดนั้นไม่ต้องไปอะไรกับเขานะ
ไม่ไม่
เรามาเล่นร้านเราไม่ได้มาหาเรื่องใคร
ผมบอกแล้วผมบอกแล้ว แล้วผมก็โทรไป recheck กับฝั่งนู้นแล้วเขาเขาบอกเขาพูดเล่นแต่อาจจะเป็นเพราะคนที่ผมไม่รู้จัก
พูดเล่นเฮียอะไรสัตว์ถ้าเกิดวันหนึ่งแม่งเอาเรื่องนี้มาเขม่งเราเฮียทำไง
มันไม่มันไม่ได้พูดเล่นหรอกพี่มันไม่
ไม่มีใครพูดเล่นหรอกไอ้เฮียเวลามึงพูดมึงมึงต้องคิดอยู่แล้วเปิดไมค์มาเปิดปากมาเฮียถูกป่ะ เฮียลองไปดูไว้ดิมันจะพูดป่ะเป็นซาเวียนที่อามันจะพูดไหม
ก็จริง
มันไม่พูดหรอก ใครทำพี่
ถ้าเหมือนเหมือนเขารู้ตัว
โดนเล็งอะดิ
เราน่าจะไปต้องไปคุยกับสภาหรือหรือ Trident นี่แหละเขาเลยแบบโทรไอ้เจ๊กโทรไอ้เจ๊กโทรไปอีกทีเขาเลยบอกว่าพูดเล่น
พูดเล่นเฮียอะไรสัตว์มึงพูดที่ร้านเว้ยคำพูดมึงก็ไม่เหมาะสมแล้ว
ถูกพี่ ลำเฮียมันมองเราโบจัดเลยนะแบบแบบโบเลยอ่ะ
แจ้งไว้มีอะไรแจ้งแจ้งให้หมดเฮีย เฮ้ยดูไว้รับเรื่องหน่อยนะไอ้ดูไว้รับเรื่องหน่อยนี่หว่า
เอ บี พี แอล อะไรสักอย่างนี่แหละครับช่าง อ่ามีผู้หญิง คันสีดำครับมีผู้หญิงนั่งอยู่บนรถครับที่ผู้หญิงที่กับแต่งตัวแบบ เหมือน ตัวดำๆอะครับ
จะบอยเหรอวะ
ที่มีหัวมีหัวมีโบอยู่ข้างบนนะครับ นั่งอยู่ในรถนั่งอยู่ในรถ ครับ
อ้าวไปไหนเนี่ย
ไปจีพี่ต้องไหมพี่ ไปจีหกหกหก พี่มาวินดูให้หน่อยเดี๋ยวมันมาร์คไปไหนวะเนี่ย
ไปลายเห็ดอ่ะ ไปเส้นเห็ดอ่ะ
เขาเก็บผิดเหรอวะ
น่าจะน่าจะถูกมั้ง
พี่ดำอยู่ผมว่าผมว่ามียี่สิบห้า เอ็ม ไม่เบื่อคนดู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  story ตีไม่เบื่อกันนะครับ
อ๋อโบเห็ด
ชอบ
โอ้โห โอ้เป็นแบบ
ทำเป็นโรงงานอ่ะ
เอออุตสาหกรรม
ขยันจัดสวัสดีครับซาเวีย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณต๊อบอยู่ไหมครับ
สวัสดีครับ
ต๊อบมาพอดีมันมีเหตุการณ์ ในแก๊งคุณต๊อบหมดเลยปะ
ใช่ครับหมดเลยครับ
เมื่อกี้มันมีเหตุการณ์ตอนงัดร้านเกิดขึ้นคือน้องในแก๊งมึงเล่าดิ
ก็คือไอ้พวกผมไปงานร้านใช่ไหมครับตรงร้านเอสแดง ทีเนี้ยมันมันมันเล่นกันไปกันมาแต่ว่ามันมีตรงนั้นอ่ะคือมันมีศพผมศพเขาแล้วก็มีผมกับเขายืนจะลงกันเป็นสี่คนนะครับซึ่งมี คนที่นำไปศพเนี่ยอยู่สองคนแล้วทีเนี้ยเพื่อนเพื่อนผมครับดันไปหยิบศพเขาพลาดซึ่งซึ่งตรงนั้นก็คือปล่อยปล่อยตรงนั้นนะครับภายในไม่ไม่ถึงสามวิครับ recheck แล้วแล้วก็ พอเล่นจบครับเล่นเล่นจบ
อันนี้มีมีหลักฐานเก็บไว้ไหม
มีครับมีมี
โอเคครับ
ก็คือง่ายๆเลยครับก็คือน้องมันจะหยิบศพเพื่อนแต่ไปหยิบ
อ่าครับแล้วหยิบผิดแล้วก็เลยปล่อยวาง
แล้วก็หน้างานเนี่ยวางเสร็จก็ขอโทษเขาหนึ่งทีแล้วก็เล่นจบก็ขอโทษอีกทีหนึ่งแต่ว่าพอเดินตอนจบเนี่ยเดินไปขอโทษนายวันนายวันเขาพูดกลับมาว่าถ้าขอโทษแล้ว มันหายก็คงไม่มีคนตายหรอกอะไรประมาณนี้ครับก็คือ
ครับ
ก็คือน้องมันบอกผมอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ผมมองว่างัดร้านเนี่ยมันเป็น
ครับปกติเขาจะไม่บัฟ
ใช่ไหมครับแต่ว่าเออใช่ครับปกติไม่บัฟกันด้วยแล้วก็ผมเลยมาแจ้ง Trident ก่อนแต่ จุดประสงค์ผมเนี่ยคือผมต้องการ protect ตัวเอง นึกออกไหมครับผมไม่รู้ว่าเขาเขาจะอะไรกับผมต่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันมีเหตุตรงนี้ขึ้นมาผมเลยมีความประสงค์ที่จะแจ้ง Trident ทุกเก้าอี้ก็คือผมแจ้งดูไว้ไปแล้วมาแจ้งทาเวียแล้วก็กำลังจะไปแจ้ง NTR ต่อ ครับผมแต่ว่าเมื่อกี้น้องเหมือนน้องบอกว่าโทรไปถามเขาอีกรอบหนึ่ง recheck รอบหนึ่งเขาบอกว่าพูดเล่น อันนี้ที่น้องที่ที่ที่เขาบอกนะครับก็คือเขาไม่อยากมีปัญหาน้องไม่อยากมีปัญหาเพราะผมผมไม่ได้อยากมีปัญหาแค่อยาก protect ตัวเองว่าในวันจะไม่มาเอาเรื่องนี้มาแบบ มาตามอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
ได้ครับเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ลองคุยกันในวันก็ได้ครับเพราะว่าถึงพูดเล่นก็ไม่
แต่แต่คือผมไม่ได้อยากไม่อยากไม่อยากได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่อยากได้อะไรนะครับจากเรื่องนี้แต่แค่ผมอยาก
เพราะว่า
protect ตัวเองตรงนี้ว่าเรื่องนี้มันจะไม่ตามมาหาพวกผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อได้ครับ
ใช่ใช่ใช่ได้ครับคุณต๊อบประมาณนี้เลยครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าเดี๋ยวคุยกันในวันก็ได้ครับว่าถึงจะเป็นการพูดเล่นแบบเตือนเตือนเขาไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ควรนะครับ เกิดแบบ
ได้ได้เลยครับในในส่วนนั้นน่าจะเป็นต้นส่วนที่ Trident ต้องไปคุยกัน
ครับพี่
ได้ครับ
ได้ครับคุณต๊อบขอบคุณมากครับอันนี้มาแจ้ง
ครับครับ
ขอบคุณครับว่าไงติ๊บว่าไงว่าไงติ๊บ
ครับได้ครับไม่มีอะไร
ไม่ใช่พี่คุยกับซาเวียอยู่ว่าไง
พี่ทำอะไรอ่ะ
ก็มาแจ้งเรื่องไอ้งานร้านเลยที่แต่ อะไรลูก
ขายไหมครับคน
เห็ดเหรอ
เห็ดชีสหมูเบคอน
เอาไปทำอะไรอยู่นะ
บัตรพ่อค้าครับ แล้วหนู
อ๋อได้ได้เดี๋ยวถามเดี๋ยวลุงถามให้นะ
อาชีครับรับราคาแม็กนะลุง
ไอติ๊บว่าไงต่อเอ้ย
พี่ไม่แล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
พี่ใช่คิดถึงคิดถึงคิดถึง
โอเคโอเคโอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง ไม่มึงไม่มีเงินใช้หรอ
มีมีแกงเลย
ถ้าไม่มีมาเอาพี่มีพี่มีหกล้านเนี่ย
มีแกงเลยแกงเลย
โอเคโอเคแค่นี้
คิดถึงครับ
ไม่มีเงินใช้ครับพี่ก๊อต
ไม่ใช่
อ๋อ
ก็เหลือ NTR
อินเดียคือตามไงพี่แลนเขาไม่อยู่เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปจัดการเอง มันน่าไปซ้อมกันมั้ง กูอยากรู้เหมือนกันนะว่า Trident เนี่ย ว่าว่าเขาจะทำยังไงกูอยากรู้เหมือนกัน ถ้ากูอยากรู้เหมือนกันว่านายมามันจะคิดยังไง โอ้ยไซเซไม่ไปฟ้อง Trident เข้าทางกูเลยอันนี้คือเข้าทางกูเลย
มันไม่ไอ้นี่ด้วยนะพี่เพื่อนตายเพื่อนตายแล้วมันบอกอุ้ยคม
เออเดี๋ยวมันเดี๋ยวพอถ้ามันถ้าสมมติว่าเรื่องเนี้ยไปถึง Trident ใช่ป่ะแต่เราแจ้งเจตจำนงเราชัดเจนแล้วว่าเราต้องการ protect ตัวเองไม่อยากให้เรื่องมันตามมาแต่ถ้าเกิดว่ามันมีบทลงโทษของนายวันแล้วถ้านายวันมันพูดว่าเฮียเซนเซแม่งไปแจ้งแม่งแม่งฟ้อง Trident นี่คือเข้าทางกูเลยกูบอกให้อันนี้คือคือหมากรุกที่กูวางไว้เลย
อ๋อนี่คือวางมาแล้ว
ไม่งั้นกูจะมาพูดให้ Trident ฟังทำไมอ่ะ
สวยพี่
เพราะเกิดวันหนึ่งอ่ะมึงไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดอ่ะหรือมันเป็นเรื่องที่มันแบบเกิดขึ้นอยู่ทุกๆวันแล้วมันเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างเงี้ยที่มึงทำกันนะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมึงขอโทษแล้วเจตนามึงชัดเจนปุ๊บถ้ามันเป็นเรื่องอย่างนี้แล้วมันมันมันจะมาหาเรื่องเราอีกอันนี้กูบอกเลยนะเหมือนมันเดินเข้าเสื่อเราอะเราปูเสื่อไว้แล้วมันเดินเข้ามา เพราะฉะนั้นแล้วมึงต้องไม่พลาดกันนะเว้ยไอ้เหี้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยกูบอกให้
เราแล้วเมื่อกี้เขาถามหาว่าเลยให้ผมอัดอัพอัพเอาไว้เลย
โอเวอร์เลยไม่มึงเก็บมึงต้องเก็บไว้อยู่แล้วดิที่มันมีเหตุการณ์อะไรพวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องเก็บไว้
ได้ไว้เลยไหมพี่
เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยเก็บไว้เลยเก็บไว้อะจะใช้ใช้อีกเรื่องนึงหลักฐานพวกเนี้ย
โฮลิติ
NTR มันจะไม่มีใครอยู่จริงเหรอวะไอ้เชี่ย NTR เนี่ย ผมจะได้ไม่ต้องวุ่นวายตอนหลังเที่ยงคืน NTR อุ้ยอ้าว
ครับมี เอ ดี ไหมพี่ขอ
มีมีมาพี่ชุบให้ไม่เป็นไร
ไอ้ขอบคุณครับชุบชุบตัวบ้าไฟเอ็มนะครับพี่
โอ้ตัวบ้าไฟเอ็มเฮ้ยพี่มีเรื่องไงไอ้นี่ด้วยคุยด้วย
ครับพี่
เย็ดลูก
เอ้ยเอาดิ
เอ้ยมึงอยู่อินเวดเหรอไอ้ไก่แบบเนี้ย
ใส่เกาะม่วงหัวแดงด้วยตึงตึง
เดี๋ยวนี้มึงอยู่อินเวดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา Trident ไอ้ไม่ใช่ Trident เนี่ยมาคุยมาคุยกัน
ครับพี่
ว่าไงครับพี่ชาย
ไอ้ไก่ออกไปคุยกับ Trident
เอ้ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ริ้วล้อ
คือเมื่อกี้แก๊งพี่ไม่ใช่เมื่อกี้ดิสักพักหนึ่งแล้วชั่วโมงกว่าแล้วน้องมันไปงัดร้านกันเซนเซใช่ไหมแล้วก็เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้คือน้องในแก๊งพี่เนี่ยจะอุ้มศพเพื่อนแต่อุ้มผิดไปอุ้มฝั่งตรงข้ามแต่ว่าก็ปล่อยเลยนะแล้วก็ขอโทษตรงนั้นเลยหน้างานหนึ่งรอบแล้วก็พอเล่นจบเนี่ยฝั่งพี่แพ้แล้วก็น้องมันก็ไปขอโทษตามไปขอโทษอีกรอบนึงเพราะน้องมันไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ในวันๆเนี่ยพูดกลับมาว่าถ้าขอโทษแล้วมันหายก็คงไม่มีคนตายหรอกมันพูดแบบนี้ กลับมาใช่ไหมแต่นี้ฟังก่อนนะแต่ทีนี้พวกพี่ไม่ได้ติดใจอะไรแต่คือพี่มีความประสงค์ที่จะแจ้ง Trident ไว้ก่อนเพราะพี่แจ้งสภาไว้แล้วกลัวจะมีเรื่องตามมาคือพี่ไม่รู้ว่าเขาอ่ะ ไม่ชอบพวกพี่หรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะพี่ก็ต้อง protect ตัวเองถูกไหมพี่ก็เลยต้องแจ้ง Trident ให้ทราบไว้ก่อนเพราะว่า Trident เป็นคนดูแลเรื่องร้านเพราะเรื่องมันเกิดจากร้านเพราะตรงนี้พี่ให้ความเคารพ Trident อยู่แล้วไม่ต้องห่วงแล้วก็พี่แจ้งครบแล้วครับดูไว้กับซาเวียรับเรื่องแล้วแต่พี่ไม่ได้ต้องการอะไรนะพี่หมายถึงว่าพี่แจ้งไว้เฉยเผื่อมันวันใดวันหนึ่งมันมีเรื่องตามมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่ไม่เคยไปสะกิดอะไรเขาเลยไง
โอเคได้ครับพี่
ได้ครับโอเคมึงโอเคใช่ไหมคือรู้เรื่องแล้วจะบอกคนอื่นด้วยใช่ไหม
ได้ครับพี่
ได้ผมบอกตู้บอก
พี่ตู้พี่ใบ
เออมึงมึงเอาไว้ใจได้แต่ไอ้ไอ้ไอ้เดอะบอสไลฟ์เวกัสเนี่ยไว้ใจได้ปะเนี่ย
ได้พี่ได้
เดี๋ยวผมบอกให้พี่ไม่เป็นไรหรอกน้องมันไม่ค่อยรู้ความหรอกเนี่ย
ไม่แต่คนนี้ไม่มีแก๊งนะพี่คนนี้
อ้าวไอสัตว์แล้วมึงใครเนี่ย
มี
มึงใครเนี่ย
พี่ก็ NTR ล็อกกี้ไง
เอ้าแล้วมึงปั่นกันเองทำเหี้ยอะไรแหละกูจำใครก็ไม่ค่อยได้ด้วยเหี้ยฟากิว
พี่สกอต
ครับโอเคขอบใจมากน้องขอบใจมาก
ครับพี่
อันนี้พี่ไปคุยกับ Trident ใช่ไหมคะ
พี่ไปคุยกับ Trident ใช่ครับเซรินบอกให้พี่มาแจ้งเอง
พี่พี่อยู่ไหนคะเดี๋ยวพวกหนูไปฟังด้วยค่ะพอดีต้องบันทึกไว้ในข้อมูล
พี่คุยครบแล้วครับ
ไก่มานี่เพื่อนไก่มานี่
ดูไว้ดูไว้พี่คุยกับบ๊อบบี้ครับ NTR พี่คุยกับฟากิวครับส่วนซาเวียพี่คุยกับท็อปครับคุณท็อปอ่าข้อมูลสามจากสามคนนี้ได้เลยครับว่าผมมาคุยหรือยังแต่พี่คุยเสร็จแล้วครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูถามจากพี่นี่แหละค่ะเพราะแต่ก็คือเรื่องเรื่องที่น้องมา report ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
เรื่องที่น้องมา report เลยครับเรื่องที่น้องเล่าให้ให้ฟังเลยครับ
อ่าก็คือเหมือนไป report เขาเฉยๆเหรอคะพี่ใช่ไหม
ใช่มาแจ้งเฉยๆครับเพราะว่าพี่ถามเซรีนแล้วว่าสภาเป็นคนแจ้ง Trident เองไหมหรือว่าพวกผมต้องไปแจ้งเองเพราะว่าเหตุมันเกิดที่ร้านงัดร้านงัดร้านเนี่ย Trident เป็นคนดูแล และเซรินแจ้งว่าพี่พี่
ด้วยแต่ไม่เป็นไรก็คือพี่แจ้งเหมือนกันก็เดี๋ยวหนู
เหมือนกันเลยครับสามแก๊งพี่พูดเหมือนกันหมดเลยครับก็เหมือนที่น้องแจ้งกับสภาเลยครับเป็นประโยคเดียวกัน
โอเคครับ
ได้ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
เฮ้ยเสียไก่ เอ็งเข้าแก๊งไปทำอะไรวะ
ครับพี่
เอ็งเข้าแก๊งเขาไปทำอะไรเนี่ยไปช่วยเขาหรือยังไงหรือไป หรือใครหรือต้องการสูตรไปแบบต้อหญิงอะไรอย่างงี้
สาว
มามาเติมเติมไฟให้แก๊งครับพี่
เติมไฟแล้วแก๊งเขาจะยุบแล้ว
ก่อนก่อนก่อนจะยุบคือต้องมีไฟก่อนครับ
อ๋อเออจริงครับเสี่ย
ผมผมจะมานำนำอีกทีหนึ่งครับทำให้อินดีกลับมาอีกครั้งครับ
ว้าว
ผมขอให้เสี่ยสู้ๆนะครับ
แน่นอน
ว่าเสี่ยทำได้
คือผมเป็นหัวครับผม
ขอดูไฟเสี่ยหน่อยเสี่ยมีอาวุธอะไรมั่งขอดูไฟเสี่ยก่อน อุ้ย เอ้ยเอ้ยควักอะไรอ่ะ
อ๋อควักผิดครับอันนี้ครับ
ปืนเหรอปืน
ไม่น่าจะต้องอัดคลิปตอนคุยนะคนดู เรารู้จักหมดทุกคนที่เราไปคุยอ่ะ อะไรนะ
อันนี้ครับพี่อาวุธผม
มึงเติมจะเติมไฟแก๊งเขามึงเติมอาวุธให้ตัวเองก่อนไหม ไอ้ฟากิวมึงดูมาหน่อยดิ มึงคุยมาหน่อยดิเขียวมาเลยเฮีย เจอกันพี่ไปแล้วขอบใจมาก
เดี๋ยวพี่
เออเจอกัน ไอ้เหี้ย เติมไฟให้เขา อาวุธเท่าเดิมเลยอยู่มากี่ปีอาวุธเท่าเดิมเลยไอ้เหี้ยตอนแรกดีขึ้นหน่อยตอนแรกมีมาเชอันเดียว พี่ก็ถามแล้วนะพี่ว่าพี่ก็ถามเซรีนแล้วนะพี่คิดว่าเซรีนรู้แล้วว่าพี่จะไป
ฮะ ไม่หนูหนูหนูว่ารู้ว่าพี่จะไปหนูขับมานี่ปุ๊บพี่ขับออกไปหนูถามจนเนี่ยพี่จะไปไหนเขาบอกพี่ไปไหนก็ไม่รู้
อ๋อ พี่คิดว่าให้พี่ไปคุยเองเลยเอ้ยแต่พี่คุยพี่พี่พี่คุยกับอ่าซาเวียชื่อคนชื่อท็อปดูไว้บ๊อบบี้แล้วก็ NTR ฟากิวครับถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลอะไรเงี้ยถาม
โอ้โหหนูได้ยินแต่ละชื่อหนูรู้สึกว่าคุณท็อปมีประโยชน์ที่สุดค่ะ
ไม่แต่พี่ย้ำแล้วว่าอย่าลืมเอาเรื่องไปบอกคน leader ด้วยอะไรอย่างนี้ให้เขารับรู้ไว้ทุกแก๊งเลย ไม่น่าเป็นห่วงมั้งนะ
สภา
ค่ะว่าไงครับ
ร้านนะครับถ้าสมมติว่าเราไปกดก่อนสี่ห้าใช่ไหม
อ่า
แล้วเวลามันเลย
งัดได้ครับงัดได้มันงัดร้านมันแยกกับไอ้นี่ระบบระบบของประเทศใช่ฝนตกงัดได้แต่ต้องกดก่อนนะ
ไม่ไม่
คือต้องกดตุ่มแดงก่อนใช่ไหม
เขาเพิ่งเล่นลูปแรกกัน
ต้องกดก่อนต้องกดก่อนต้องกดก่อนคือสี่สี่ห้าฝนจะตกใช่ไหมถ้ามึงกดสี่สี่อ่ะก็งัดได้อยู่ดี
อ๋อแต่ถ้ากด
แต่ต้องกดก่อนฝนตก
ไม่ได้ใช่ไหม
ก็คือถ้าถ้าฝนมันตกแล้วก็คือ
ไอ้วงขาวอ่ะต้องขึ้นก่อนฝนตกใช่
นี่ถามพี่ก๊อตครับเพราะว่าพี่ก๊อตงัดบ่อยครับก่อนก่อนเมืองปิดก่อนเมือง
ต่อไปปั๊มมือสองร้าน
งัดฟรีตลอดอ่ะก่อนเมืองปิดอ่ะบอกให้หวานหวาน
ปั๊มมือสองไปเล่นปั๊มมือสอง
บางทีก็บางทีก็บางทีก็นั่นแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยว อยู่ไหน ไอ้เหี้ยกูไม่มีน้ำมันในถัง มึงอยู่ไหน เออ